โอ้โหยืนเป็นตัว ยืนเป็นปอเลยลูก
เอาเร็วค่ะสะโพกเลย เดี๋ยวจะไปกี่ปีแล้วเร็ว
ครูเตยบอกว่าใครเต้นเอาคะแนนไปเต็มร้อยเลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง ครูจะมาแล้วเร็วเอาเร็วขึ้นเร็ว ไป เอาเริ่ม
ดูชอบใครนะใครชอบใครช่วยโหวตด้วยนะครับ เบอร์1นะครับช่วยโหวตด้วยนะครับช่วยโหวตด้วยนะครับ ขอเสียงหน่อยข้างหลังขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห สวยงามมาก
ตัวทั้งคู่
เฮ้เฮ้
ฮ่า
นี่ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย ช่วยโหวตด้วยครับเบอร์1นะครับช่วยโหวตให้ป.1ด้วยนะครับ ใครชอบช่วยโหวตด้วยนะครับ
ตบมือให้ป .1 ด้วยค่ะป.2 ขอเสียงกรี๊ดให้ป.3 หน่อยค่ะ
ชอบพี่เขาอะ
อ่ะป.4 ป.5
เยอะเยอะเยอะ
ฮ่าอย่างชอบ อย่างชอบ อย่างชอบ
รอบสุดท้ายแล้วนะคะรอบสุดท้ายแล้ว
ดูดูดู เฮีย
ตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ทีนี้ กาวตาช้างกาวตาช้างครูเข้มคะกาวตาช้างอยู่ไหนคะ เอากาวตาช้างจะหย่อนตูดป.2 แล้วนะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูเสียงว่า ถ้าเกิดว่าเต้นปิ๊โดนใจปิ๊ไหนโดนใจครูเตยมีรางวัลให้ เดี๋ยว เราจะวัดจากเสียงตบมือของคนดู และก็เสียงกรี๊ดโอเคไหมคะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้เจ็บคอมาก พี่ทำไมพี่ไม่เต้นอ่ะ ผู้ชายเต้นนะ เนี่ยเราผู้ชายเนี่ยพี่คนเนี้ย
อ่ะ
เนี่ย
ใครว่า
โคตรไฟอ่ะ เนี่ยพี่คนเนี้ย
น้องป .1 เต้นได้ถูกใจขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เต้นเยอะสุดอ่ะเนี่ยเต้นเยอะสุด
โอเค อ่ะผลออกมาแล้วนะคะป.1 มีคนเชียร์ประมาณ 30,000 คนนะคะ อ่ะนั่งลงค่ะ ต่อไป ใครว่า นั่งลงนั่งทีเลยลูกนั่งทีเลยค่ะ ต่อไป ใครว่าป.2 ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
กันด้วยจับมือกันด้วย
อันนี้ประมาณ 35,000 คนนะคะ
เฮ้ย
ใครว่าป.3 ตบมือเลยค่ะ
เยี่ยม อะไร
โอ้ยเสียงป.3ทำไมดังมากเลยอ่ะ
อันนี้ป.3 นะคะป.3 ประมาณ 900,000 คนนะคะนะ
มันจับมือกันด้วย
ป.4 ใครถูกใจปิ๊ป.4 ขอเสียงหน่อยค่ะ